คืบหน้าสถานการณ์ในเมียนมาเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการปราบปรามประชาชนที่ออกมาร่วมชุมนุมประท้วงที่กรุงเนปิดอว์เมื่อวันอังคาร เพื่อต่อต้านการทำรัฐประหารโดยกองทัพ แม้จะมีมาตรการเคอร์ฟิวออกมาแล้วก็ตามนะคะ ในการปราบปรามผู้ชุมนุมเมื่อวันอังคารซึ่งเป็นวันที่สี่ของการประท้วงนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจยิงปืนเตือนขึ้นฟ้ารวมถึงยิงกระสุนยาง และฉีดน้ำแรงดันสูงเข้าใส่กลุ่มผู้ประท้วง ส่งผลให้มีผู้บาดเจ็บอย่างน้อย สี่ รายนะคะ และหนึ่งรายในนั้น อาการสาหัส แพทย์รายหนึ่งซึ่งเข้าให้ความช่วยเหลือผู้ประท้วงที่โรงพยาบาลในกรุงเนปิดอว์บอกกับผู้สื่อข่าว วีโอเอ ภาคภาษาพม่าว่าผู้ประท้วงอย่างน้อย สอง รายได้รับบาดเจ็บจากสิ่งที่เชื่อว่าเป็นกระสุนจริงนะคะ รายงานข่าวระบุว่าระหว่างการรักษาตัวนั้น ผู้ประท้วงสุภาพสตรีวัย ยี่สิบ ปีที่ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจหลังอาการโคม่านะคะ ขณะที่ผู้ประท้วงอีกรายวัย ยี่สิบสาม ปีบาดเจ็บจากกระสุนปืนที่หน้าอกทางแพทย์กล่าวว่าไม่สามารถยืนยันได้นะคะว่ามีผู้ชุมนุมกี่รายได้รับบาดเจ็บจากกระสุนปืนและน้ำแรงดันสูง แต่เปิดเผยว่าจากผู้เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งนี้ทั้งหมด ยี่สิบ ราย ส่วนใหญ่ไม่ได้ถูกยิงด้วยกระสุนยางค่ะ การชุมนุมประท้วงบนท้องถนนในกรุงเนปิดอว์เมื่อวันอังคารตามเวลาท้องถิ่น เริ่มต้นขึ้นไม่นานหลังจากกองทัพออกคำสั่งใช้มาตรการเคอร์ฟิวตั้งแต่เวลา ยี่สิบ นาฬิกาจนถึง สี่ นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่น ขณะที่ทางการได้ออกคำสั่งห้ามการชุมนุมของประชาชนเกินกว่า สี่ คนทั่วประเทศด้วย ขณะเดียวกันองค์การสหประชาชาติออกแถลงการแสดงความกังวลอย่างยิ่งเกี่ยวกับการปราบปรามผู้ชุมนุมของตำรวจเมียนมา โดยผู้ประสานงานองค์การสหประชาชาติในเมียนมาโอลาอาร์มเกรนระบุในแถลงการเรียกร้องให้กองกำลังความมั่นคงของเมียนมาเคารพสิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพขั้นพื้นฐาน ซึ่งรวมถึงสิทธิในการชุมนุมอย่างสันติและเสรีภาพในการแสดงออก พร้อมกับชี้ว่าการใช้กำลังเกินความเหมาะสมต่อผู้ชุมนุมนั้นเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ค่ะ ดิฉันนีธิกาญจน์ กำลังวรรณผู้รายงานค่ะ